หลุดพ้นจากความว่าง หลุดพ้นจากความว่าง เพราะว่า ถ้าเรายังติดข้องอยู่กับความเกิดดับ ความเปลี่ยนแปลงความทุกข์ความยินดีไม่ยินดี ความเฉยชาเมินเฉยหรือความ นิ่งความหยุดความเย็นนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นความว่างนะครับเราก็ต้องหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าสภาวะที่มีอยู่สภาวะที่เพิ่งเกิดขึ้น หรือว่าสภาวะที่เปลี่ยนไปสภาวะที่เกิดดับ นะครับ โลกทั้งโลกเนี่ยเป็นความว่างสังขารร่างกาย จิตใจรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น สิ่งใดมีความแตกความดับความเสื่อมความตาย นะครับสิ่งนั้นคือความว่าง ไม่ว่ารูปนามธาตุขันธ์อายตนะ ก็ให้เบื่อหน่ายเบื่อหน่ายคลายความ ยึดติดยึดถือยึดมั่นคลายความเพลินพอใจอยากใคร่ ก็ให้หลุดพ้นจากความว่างนะครับเมื่อหลุดพ้นจากความว่างแล้วก็ไม่ต้อง คิดอยู่ นึกอยู่หรือว่าระลึกอยู่รู้สึกอยู่หรือว่าใส่ใจสนใจ เพราะว่าทุกอย่างแหละถึงจะเอาได้มีเป็น ในโลกนี้ในชีวิตนี้ในสังขารเนี้ย มันคือความว่าง การเรายึดติดติดข้องติดค้างหรือว่าติดขัดอยู่กับสิ่งที่เรียกว่าความว่าง หรือว่าอะไรอาวรณ์ห่วงหวง อยาก ยึดหรือว่ายุ่งยากลำบากวกวนซ้ำซ้อนซ้ำซากตอกย้ำจำเจ อยู่กับชีวิตที่ว่างเปล่า นะครับความสมบูรณ์ความบกพร่องในโลกนี้มันคือความว่างเปล่า ฉะนั้นการที่เรา หลุดพ้นจากความว่าง นะครับทำให้ไม่ต้อง เหนื่อยหน่าย นะครับเพราะว่าที่เราเหนื่อยเราเบื่อหน่ายเราเอื้อมละอาเราสลดสังเวชเราสลดใจหรือว่าเรา เซ็งหงุดหงิดรำคาญฟุ้งซ่านหรือว่า ไม่มีสาระไม่มีแก่นสารหรือว่า มีแต่ความเกิดดับเปลี่ยนแปลงมีแต่การต้องคิดพูดทำดมกลิ่นลิ้มรสสัมผัสต้องอุปโภคบริโภคต้องใช้ชีวิตจนมันสุดท้าย มันคือความว่างทั้งหมดนะครับเพราะว่าเราผ่านภพภูมิภพชาติผ่านรูปผ่านนามผ่านธาตุขันธ์มานับไม่ถ้วน มันคือความว่างทั้งหมดนะครับการที่เราหลุดพ้นจากความว่างหลุดพ้นจากอดีต ปัจจุบันและอนาคตหมดอดีตหมดปัจจุบันหมดอนาคตนะครับไม่ต้อง อาศัยรูปนาม จิตใจวิญญาณเวียนว่ายตายเกิด หรือว่าการมีภพภูมิภพน้อยภพใหญ่ นะครับอาศัยธาตุขันธ์อีกต่อไป เพราะว่าหลุดพ้นจากความว่างนะครับความว่างนั้นเป็นความมีอยู่แต่ก็ให้หลุดพ้นไม่ให้ไป จมแช่ยึดติดยึดถือหรือว่าสำคัญมั่นหมาย เพราะทุกสถานะ ทุกสภาวะ นะครับ มันคือสิ่งที่มันมีมันเป็นมันเกิดมันดับมันตั้งอยู่ หรือว่าไม่มีเกิดไม่มีดับที่เป็นวิสังขาร นะครับท่านก็ให้เรานั้นหลุดพ้น ไม่ถือว่าเป็นเราของเราหรือตัวของเราแม้กระทั่งนิพพาน นะครับ ฉะนั้นการหลุดพ้นจากความว่าง จึงทำให้เรานั้นไม่ต้องงงสงสัยสับสนหรือว่าลังรอ หรือว่าเลื่อยเปื่อยหรือว่าจมแช่ อยู่กับสิ่งที่มันมีมันเป็น สิ่งที่เป็นแก่นเป็นสาระเป็นเนื้อหา นะครับเพราะว่าสิ่งที่ไม่ใช่แก่นเนื้อหาสาระ มันก็เปลี่ยนแปลงไวเร็วง่าย สิ่งที่เราสำคัญมั่นหมาย ว่ามันเป็นความมีความเป็น นะเป็นรูปธรรมนามธรรม นะครับหรือว่าจางคลายดับสลาย ความว่าง นะครับก็ ต้องหลุดพ้นหมดนะครับจะออกมาเป็น จริงเป็นจังเป็นเนื้อหาแก่นสารสาระไม่ได้ ถ้าทุกอย่างเนี่ยมันแค่สัมผัสรับรู้โดยธาตุโดยขันธ์โดยอายตนะหรือว่าโดย ตัวมันเอง เหมือนความว่างนะครับก็รู้ว่าว่าง แต่ก็ ต้องหลุดพ้นจากความว่างนะครับถ้ายังไปเอาความว่างอยู่ ยังสำคัญมั่นหมายอยู่ มันก็ยังไป ติดไปข้องหรือว่าไปตันอยู่แค่นั้นนะครับ จริงๆทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยท่านให้เรานั้นหลุดพ้น นะครับวิมุตติหลุดพ้น เพราะว่าเมื่อหลุดพ้นไปแล้วมันไม่ต้องมาคอย รักษาดูแลหรือว่าภูมิอกภูมิใจหรือว่าพอใจเพลิดเพลินหรือว่าเราคอยคาดหวังหรือว่าแสวงหาครอบครอง เพราะทุกอย่างมันคือความว่างเป็นรูปเป็นนามเป็นธาตุเป็นขันธ์เป็นอายตนะเป็นกายเป็นใจ ทุกอย่างสัมผัสรับรู้เกิดกระบวนการ ข้อมูลการประมวลผลแสดงผลแค่นั้นเอง ไม่มีความเป็นตัวเป็นตนเที่ยงแท้ถาวร ซึ่งในความว่างนั้นก็ ไม่มีใครที่จะเป็นใครอะไรเป็นอะไรเพราะว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง นะครับ ฉะนั้นการหลุดพ้นจากความว่างเสียได้ ไม่ต้องเหนื่อยนะครับเพราะว่าคนเราหลุดพ้นจากความวุ่นวายมาแล้ว ก็ต้องหลุดพ้นจากความว่างด้วยเหมือนเราหลุดพ้นจากความทุกข์ก็หลุดพ้นจากความสุขด้วย หลุดพ้นจากความยินดีก็หลุดพ้นจากความยินร้ายด้วย หลุดพ้นจากความพอใจและความไม่พอใจ คือสิ่งที่เป็นของคู่หรือว่าของเดี่ยวของไม่คู่เนี่ย เราก็ต้องหลุดพ้นหมด นะครับจะได้ไม่มีอะไรติดอะไรจะได้ไม่มีอะไรข้องอะไร นะครับจะได้เป็นอิสระต่อกัน จะได้คืนกายคืนใจคืนธาตุคืนขันธ์ คืนสภาวะธาตุสภาวะธรรม นะครับคืนสู่ธรรมชาติสู่ธรรมะสู่ธรรมดา นะครับสู่ความไม่เป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา นะครับไม่มีใครต้องเป็นอะไรไม่มีใครจะต้องมีใครอะไรอย่างไรแบบไหนนะครับ ไม่มีใครไม่มีอะไรไม่มีที่ไหนไม่มีอะไรอย่างไรทุกอย่างมันไม่อยู่แล้ว ก็คือว่างก็ไม่ใช่ว่างวุ่นก็ไม่ใช่วุ่นสุขก็ไม่ใช่สุขทุกข์ก็ไม่ใช่ทุกข์ ยินดีก็ไม่ใช่ยินดียินร้ายก็ไม่ใช่ยินร้ายเฉยๆก็ไม่ใช่เฉยๆทุกอย่างมันแค่นั้นเอง มันเป็นเพียงอนู นะครับหรือว่าปรมาณู นิวตรอนโปรตอนอิเล็กตรอนก็แล้วแต่เป็นความว่างที่เรียกว่าความควาร์กทุกอย่างมันสมมุตินะครับ อุปโลก ขึ้นมา จริงๆถ้าไม่สมมุติไม่อุปโลกมันก็ไม่มีอะไรเป็นอะไรทุกอย่างมันก็เป็นเช่นนั้น นะครับก็จะไม่ไปติดข้องเพราะที่เราติดเรายึดก็คือสมมุติเป็นรูปเป็นนามเป็นธาตุเป็นขันธ์แสงสีเสียง ซึ่งก็จะทำให้เกิดความ เอะอะลังเลสงสัยหวั่นไหวอยากรู้อยากได้อยากมีอยากเป็น ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันชั่วคราวชั่วครั้งชั่วขณะ ไม่มีอะไรเที่ยงแท้ถาวร เพราะแต่ละอย่างนั้น เกิดได้ชั่วคราว นะครับ ตั้งอยู่ชั่วคราวแล้วก็ดับไป ไม่มีความจริงที่เที่ยงแท้ นะครับไม่มีความจริงที่เป็นตัวตนไม่มีความจริงที่เป็นสัตว์บุคคลเป็นเราเป็นเขา มันมีแต่สมมุติ นะครับมันมีแต่สมมุติมีแต่มายาความจริงไม่มีชื่อ นะครับไม่มีชื่อไม่มีเสียง นะครับไม่มีอารมณ์ไม่มีความรู้สึก ไม่มีความนึกคิดไม่มีจิตใจ ฉะนั้นการหลุดพ้นจากความว่าง ทำให้ไม่ตันไม่ติดข้องหรือว่าไม่หัวอกภูมิใจอยู่ กับสภาวธรรมที่เกิดขึ้นหรือว่าที่มันมีอยู่ที่ไปถึงไปบรรลุไปแจ้ง นะครับท่านอยากให้เราหลุดพ้นจากการถึงบรรลุแจ้ง สิ่งที่เรียกว่าธรรมะ สิ่งที่เรียกว่า ศีลธรรมจริยธรรมคุณธรรมมโนธรรมเพราะทุกอย่างแหละถ้ายึดเมื่อไหร่ก็ตายหรือว่าถ้าคนไม่ยึดก็ตาย การที่เราหลุดพ้นไปนะครับทั้งยึดและไม่ยึดนะครับเราก็หลุดพ้นไปไม่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องโดยความเป็นสมมุติโดยความเป็นโลกโดยความเป็น รูปเป็นจิตเจตสิกนิพพานนะครับหลุดพ้นจากรูปจากจิตเจตสิกและนิพพาน หลุดพ้นหมดนะครับหลุดพ้นจาก ลาภยศสักการะชื่อเสียงบริวารดีเด่นดังมั่งคั่งร่ำรวยสุขสะดวกสบาย หลุดพ้นจากความเป็นทานศีลภาวนา หลุดพ้นจากความเป็นมรรคผลนิพพานนะครับหลุดพ้นหมดเพราะว่าทุกอย่างแหละธรรมทั้งหลายนะท่านให้เราหลุดพ้นจากธรรมทั้งหลาย ไม่ให้ยึดธรรมเป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลหรือว่าเป็นเราของเรายิ่งเรื่องโลกโลกนะครับยิ่งยึดไม่ได้ เพราะว่ามันต้องละใจละใจกายละกายรูปละรูปนามละนามธาตุละธาตุขันธ์ละขันธ์อายตนะละอายตนะมันต้องละต้องชำระสะสางต้องคลี่คลายต้องสลายต้องหยุดนะครับต้องจบต้องเคลียร์ออกคลายออกสำลอกออกสลัดออก นะครับท่านจะให้เรานั้น เมื่อสลัดออกหลุดพ้นนะครับก็ไม่ให้ยึดในความหลุดพ้นนะครับหลุดพ้นเสียจากความหลุดพ้นนะครับไม่ติดข้องไม่มีผู้หลุดพ้น นะครับจึงจะสงบ ก็แล้วสงบจากความหลุดพ้นเป็นอิสระจากความหลุดพ้น นะครับหลุดพ้นเสียจากความหลุดพ้น นะครับนั่นแหละจึงจะสิ้นสุดจึงจะ จบ นะครับจบให้กับความหลุดพ้น ที่ไม่ต้องมีใครเป็นผู้หลุดพ้น นะครับ ฉะนั้นหลุดพ้นเสียจากความหลุดพ้นจากความติดข้องจากความยึดติดยึดถือยึดมั่นจากความเป็นเราของเราตัวตนของเรา ในกายในใจในอารมณ์ความรู้สึกนึกคิด นะครับหลุดพ้นเสียจากความหลุดพ้น นะครับหลุดพ้น นะครับ ละความหลุดพ้นนะครับมันก็เลยหมด นะเหมือนลบบวกลบ นะครับ มันก็เลยหมดไม่มีอะไรดำรงเหลืออยู่สลายหมดนะครับหลุดพ้นเสียจากความหลุดพ้นด้วยกันทุกท่านทุกคน